ทุกวันนี้คุณใช้เวลาหมดไปกับมือถือกี่ชั่วโมงครับ แล้วจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดมือถือที่คุณใช้สามารถสร้างเงินให้กับคุณได้ด้วย ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยครับ มาหาเงินในอากาศกัน อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ แต่ติดปัญหาเรื่องเงินลงทุน ไม่มีความรู้ในการทำธุรกิจ ไม่รู้ว่าจะขายอะไร และขาดเครื่องมือออนไลน์ดีๆใช่ไหมครับ
หมดยุคแล้วกับการลงทุนเปิดหน้าร้านเอาของเข้าแล้วนั่งเฝ้า ยุคนี้ต้องทำธุรกิจผ่านออนไลน์เท่านั้นครับ คุณสามารถเริ่มธุรกิจโดยไม่ต้องกู้ยืม ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีสต็อกสินค้า ไม่ต้องเครียดกับระบบบัญชี และมีระบบการจัดส่งสินค้าได้ทั่วโลก แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องมี partner หรือหุ้นส่วนในการทำธุรกิจที่เป็นมืออาชีพมากพอ และระบบที่จะช่วยให้คุณมีผลลัพธ์ได้นั่นเองครับ
ตอนนี้ผมมาพักผ่อนอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ เมื่อก่อนผมเคยทำงานประจำแล้วก็งานฟรีแลนซ์ในวงการบันเทิง แต่ปัจจุบันหันมาทำธุรกิจส่วนตัวที่สามารถทำผ่านออนไลน์ได้เลยทำให้ผมมีเวลามากขึ้น มีอิสรภาพมากขึ้น และมีรายได้ที่มากขึ้น อยากพักผ่อนเวลาไหนก็ทำได้เช่นกันครับ
และในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ผมไปเที่ยวมาแล้วมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลก แต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากเพื่อนๆกำลังมองหาโอกาสในการทำธุรกิจเพิ่ม แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมยินดีให้ข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจครับ